วันที่ 17 เดือนกุมภาครับ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดบ้านโคกใหญ่ เดี๋ยวผมพาย่างเลาะด้านในครับ สวัสดีหมดแล้วครับ
ข้อยแม่ร้านมือบ้านนี่ย่ากับผ้าเขานอนในห้องมันบ่แต่มันอัน
บรรยากาศตลาดนัดบ้านโคกใหญ่ครับ
แต่มันยุ่งกัดนี่เออหมด ได้ไปซื้อเส้นบัตรมาท่าไว้
17 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2568 บรรยากาศยามมื้อแลงครับ
นี่ลาเลี้ยงอยู่สองแพ็คแนวเนี่ย
ช่วงประมาณ5 โมง
แต่แฟนรอได้เจ้า
เกือบ6 โมง อันนี้เป็นข้อหมูย่าง ข้อหมูย่างขายกล่องจักบาทครับ 50 บาท บรรยากาศช่วงนี้คนกำลังย่างหลาย 17:30 น.เป็นเวลาคนกำลังย่างครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งโซนทางบ้านหนองขาม ทางเข้า
จอดริมอยู่ดิ
อันใดน้อ
นั่นล่ะ10 บาทเลยจ้า
ขายยกถุงนำบ่ครับ
ยกแพ็กก็ขายจ้าใช้ฟีดไว้ได้
แพ็ คจักบาทครับเนี่ย
แพ็ค90จ้าไปอุ่นเหลามันสุกแล้วเอาไป
90 มันมีจักไม้ครับพี่
10 ไม้จ้าเป็นหมูค่ะ
10 ไม้ 90แถมหนึ่งเนาะ
เป็นหมู
เฮาขายอยู่นี่ประจำเลยบ่ครับพี่
บ่ค่ะ
ผมมายามใดเห็นแต่เจ้าอยู่นี่ก็ครับ
บ่ก็มาถามเพิ่นว่าเพิ่นบ่มา
ครับ อ๋อมื้อใดเพิ่นว่างเราก็ลงได้เนาะ ถามนำผู้ใดพ่อใหญ่วีบ่
ถามมันซุมอยู่แม่ค้าอยู่ใน
อ๋อ ครับครับ
แล้วเพิ่นสิเอาเบอร์ไว้ให้
ครับ
ไว้ให้นำแม่ค้านำกัน
ครับ
เลาะๆนี่ล่ะจ้า
ครับ
ค่าไฟหน่อยค่าไฟเอาคนสวยไหมอยู่พี่
โอ้คนสวยอยู่สุหมองค่ะพ่อเดี๋ยวนะจ้าเด้อ แถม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 อย่างเดียว
โอ้ผั กอิหยังว่าผักกัน ไฮโดรโปนิกบ่
ผักคนสวยค่ะผักสวยจ้า ผักออร์แกนิกจ้า Green Oak Red Oak นะจ้าขายดิบขายดี
ถุงละ20 บาทก็บ่แพงปานใดตัวล่ะ บางหม้องเขาเจ้าขาย30 40เนาะ
เนาะโอ้แม่ค้าขายถูก
ขายแพงครับโพด สู่อันแม่ค้า
คุณจ้า แม่เอาอย่างแน่
ตอนนี้ต้นจักบาทพี่เนี่ย
10 บาทจ้า ลงขายให้แน่ลงขายให้แน่เอามาขายได้ไม่ได้เอามาไว้ได้น่ะ
บ่ คือบ่ขายเห็นหมด
เนาะโอ้ยนายแห้ง
ซื้อไปแล้วไปปลูกได้พร้อมตัวนี้ ซื้อแล้วก็ไปปลูกได้เลยเนาะ
ปลูกได้จ้าซื้อไปกินได้ปลูกได้นะคะ
เดี๋ยวย่างทางในก่อนเด้อ
จ้า
โอ้ร้านปลาหมึกก็มา <laughs> ไม้5 บาท10 บาท มีทั้งไข่ปลาหมึก
ว่างจัดเนาะ ว่างจัดเนาะ
ผมขายหมดแล้วเด้อพี่ ผมเอามาส่งเพิ่นผมก็ขายข้าวจี่ทั้งนอก
เอามาโชว์เนี่ยของเขาเอามาขายอ่ะ
อย่าเอามาหลายตัวนักสิเบิดไว้ โอ้ยมะม่วงก็มี ถุงละ20 บาท
มะม่วงเบา
ฮะ
ไม่ใช่มะม่วงหนักนะมะม่วงเบา
ถุงเจ้าบาทพี่20 บาทบ่
จ้า
เอ๊ะมีเงิน20 บาทจะได้กินบ่น้อนี่
ไม่ได้กินดอกจ้า
มาเอามาซื้อซอยจักถุง
เอาเลยค่ะเลือกเอาเลย
ฝากเทไม่ได้เนี่ย
ได้ครับ
โกโก้ปั้นบ่
ครับ โกโก้ปั่นนมเหนียวจ้า
ผมซื้อถุงหนึ่งเด้อ
ครับวางเลยครับ
เอาได้ละ ได้บักม่วง ใส่ไข่เท่าไหร่ครับไม่ใส่เท่าไหร่ครับฮะ บ่ใส่10 บาทบ่ อ๋อถ้าใส่ไข่เท่าไหร่ครับ19อ๋อครับผม โอ้เฮ็ดไว้เลยตัวนี้ ไก่ตัวเจ้าบาทครับเนี่ย ฮะ ตัว60 160 ไส้กรอกก็มีฮะ เอาไว้ก่อนแม่เดี๋ยวผมย่างก่อน ไส้กรอก เปรี้ยวเผ็ด เผ็ดไม่เผ็ดใส่อัว มาละ25 บาท
พี่กลัวอ้วนเหรอคะวันนี้
อันนี้ร้านหยังนี่ ไก่ราดซอสบาร์บีคิวเกาหลี ร้านส้มตำ
เอาอะไรน้องมันจอ
เออค่ำแล้วคนยังย่างเสยอยู่คนยังหลายอยู่เนาะ
เอาอีกบ่ปลาดุก
ครับ <laughs> ผมซื้อไปมื้อนั้นกินผู้เดียวเลยบ่มีคนกินนำผม
ปลาดุกมาจ้า
ปลาดุกปลาดุกเลี้ยงปลาดุกนา
เลี้ยงบ่อดินจ้ะ
อ๋อครับ
ปลาดุกมาจ้า
อันนี้เป็น บาร์บีคิวบ่ บาร์บีคิวไม้จักบาทเนาะ ไม้ละ5 บาท มื้อนี้เจ้าบ่ลงขายของบ่
มาเอาแต่บักพร้าวมาส่งจ้ะ
บ่
มีของขาย
อ๋อ อันนี้เป็นร้านลูกชิ้น ลูกชิ้นเจ๊แมว
อาเมจ้า
<laughs>
ขายเหมือนเราบ่จ้า
หมดแล้วครับผมเอาข้าวจี่มาขาย <laughs> เอามาพอแต่หนึ่ง หวดหนึ่งนี่แหละ ทางในก็เอาน้ำส้มมาส่งเพิ่น
เลื่อนไปบ่จ้าบ้านแสน
มื้ออื่นวันหยังวันอังคารไปอยู่ครับ ไปอยู่ อยู่ไสครับ บ้านแสนบ่ครับสู้ยางตลาดบ่ได้ แม่นครับ ผมมันไป ก็ญ้อนว่าผมมันเอาน้ำส้มไปลงอยู่ยางตลาดแล้วบัดทีนี้มันมีแต่สินค้าเจ้าของผมเลยไปแบ่งตลาดไปทางพู้น ครับมาส่งในตลาดนี่ล่ะ ส่งเพิ่นแล้วก็ เลาะขายข้าวจี่ ข้าวจี่เอามา หวดหนึ่งนี่ล่ะ เอาน้ำหยังเนาะครับ น้ำลำไยใบเตย พี่ขายอันแก้วจักบาทพี่
เริ่มต้นที่20 บาทครับผม
20 บาท
20 20 40แก้วใหญ่แก้วโอ่ง
เอาคือกันแก้วนึงจ้ะ
ครับผมครับผม
<laughs> ไลฟ์สด ลง YouTube ไม้กวาดไม้ละ40 บาท ครับผม <laughs>
ยังบ่ค่ะ ซื้อแม่เลี้ยงกะหล่ำ
อันนี้อิหยังนี่เนียงกะหล่ำ จักบาทครับ
บาทนึงค่ะ
โอ้ยผมมีแนวเอาหลายอย่างแล้ว
มาลดให้10 บาทนะมา
<laughs> ครับผม
10 บาท10 บาทจ้า
ครับ อันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอกไม้10 บาทเนาะ
มันละ10 บาท10 บาทครับ
ย่างเตาแบบ รุ่นใหม่เลยตัวนี้ ว่าไฟแห้งโพดผมว่า เนาะ
ไล่สดได้ครับ
ครับผม ตลาดนัดบ้านโคกเด้อครับเด้อ ตลาดนัดบ้านโคกใหญ่ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์โซนทางนี้จะเป็นทางเข้าบ้านหนอง ขาม หนองขามป่าแดงครับโซนทางนี้ อ๋อกาแฟ โอ้ยผมได้บักม่วงมาแล้วแม่ โซนทางป้อมตำรวจครับฝั่งนี้จะเป็นบ้าน หนองขาม โอ้รถหลายคือว่าน่ะ ปากทางเขื่อนครับ สี่แยกตรงนี้จะเป็นเข้าไปทาง ในเขื่อนก็ได้ตรงนี้ 5 โมง6 โมงคนก็ยังย่างอยู่ครับ โอ้บักม่วงคือหลายแท้
เพิ่นเอาแล้วจ้าเหลือ 3 ถุง50
บ่
บาท
ครับผม <laughs>
จ้า 20 บาทจ้า
ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่กล่องจักบาทเนาะครับ
20 จ้า
โตเกียว ส่วนมาก ลูกค้าจะอยู่โซนทาง
ไปอันนั้น
บ้านหนองขามป่าแดง
แตงมีกระหลำดอกถั่วลันเตาแตงกวา
ห้วย โซนนี้คนจะย่างหลายตลอด วิดีโอตัดแต่ยามใดบุนี่ เดี๋ยวเริ่มใหม่ วิดีโอตัด นี่เป็นสามแยก ครับ ถุงละ20 บาทที่ ฮะ เอาไหม หนึ่งหน่วย จักมันเป็นบักม่วงหยังดอกมันคล้ายๆบักม่วงป่าเนาะ เอาโลด มันคือบักม่วงไข่ว่าซั่นเด้ผมว่า ช่วงนี้บักม่วงกำลังขายดีฮะ หอม แม่ค้าขายหมูก็มา แม่ค้าขายหมู ตลาดบ้านโคกเป็นไงเนาะขายดีบ่ตลาดบ้านโคก อ๋อขายกว่าอั่น เดี๋ยวย่างรอในก่อน วิดีโอตัดแต่ยามใดบ่ ป๊าดร้านซูชิแหม แน่นอนแรง โอ้แน่นอนแรงแน่นอนแรง บรรยากาศครับ เบิ่งลูกค้ารถ ปกติจะอั่น ถ่ายวิดีโอช่วงยามคืนนี่ แต่ว่ามื้อนี้ขายของเบิดไว <laughs>
ขายเบิดแล้วบ่จ้า
ขายหมดแล้วครับแม่
มื้อนี้เจ้าคือเก่งแท้
ผมเอามาหน่อยๆหนึ่ง
ตีของข่อยคือบ่เบิดจักเที่ย
เจ้ามาหลายเนาะก็บ่เบิดแล้ว
อุ้ย จังได๋
เอามาหน่อยๆเพราะตัวเจ้าของว่ามันขายดีนะ
จังซี่ล่ะคันเพิ่นขายดีเพิ่นก็เว้าอีกคำหนึงจังซี่ล่ะ
ครับ คันขายบ่ดีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งปากก็บ่ออกเมื่อยแรง
แม่น
<laughs>
มื้อนี้กำลังใจนะ
ล่อเจ้าของให้มีกำลังใจนะ
แม่นแม่นแม่น
ร้านซูชิเพิ่นคือขายดีแท้
3 กล่อง 50เลยจ้า
เพิ่นขายลูกละ5 บาท10ไม้แถมหนึ่ง10ลูกแถมหนึ่ง โอ้ก็ญ้อนมันขายดีเนาะ ร้านเพิ่นก็เป็นตาซื้อเด้อ ร้านเพิ่นก็แต่งงามเนาะ แต่งร้านออกเป็นตาซื้อ ย่างเข้าไปทางในต่อครับ แออัดแหน่จักหน่อยครับหม้องนี้ครับ ผู้ใดน้อสั่งข้าวจี่ เจ้าบ่ หมดแล้วเด้หัวหน้า
ผู้ใดล่ะสั่งข้าวจี่บ่จ่ายเงินบัดนี้
โอ้ยแน่นอนแฮง สั่งข้าวจี่
สั่งข้าวจี่เจ้าบ่จ่ายเงิน
ผม บ่ต่อบ่ต่อ มาเบิ่งน้ำส้มก่อน น้ำส้มเป็นจั่งใด น้ำส้มแล่นบ่ อืม แน่นอนแฮง เนาะ ไปย่างข้างในเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน เจ๊อ้อยเป็นไดเนาะมื้อนี้
ไม่ได้ขายดีจ้ะ
<laughs> ขายดีอีกแล้ว
ขายดีขายดี
เอ้ยเอาขึ้นมาบ่เซาเนาะ ย่างเลาะทางในครับ ครับ โซนแนวกิน ผัดไทยมาบ่เนาะผัดไทยมื้อนี้ โอ้มาอยู่ตัวนี้
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายดีขายเบิดเลยบ่มื้อนี้พ่อค้า
ผมขายอันข้าวจี่นำหมดแล้ว
ข้าวจี่นำบ่ อันนี้เจ้านั่นเจ้า เดี๋ยวข่อยไปถามเจ้าแน่ว่าเวลาเฮาถ่ายทอดแล้วเฮาเจ้าเข้าทาง YouTube เขาเปิด YouTube พร้อมบ่
YouTube ต้องไปสมัครก่อนครับ
ที่สมัครก่อนบ่
ครับ
เจ้า
ใช้แต่อีเมล
อืม
ใช้แต่
อีเมลสมัครบ่
ครับ
เวลาเฮาสมัครเฮาเข้าทางใด
เข้าไป Google
เดี๋ยวข่อยสิไปหาเจ้าดอก
ครับครับ
เจ้าสิไปศึกษานำอยู่เพราะว่าเจ้าเฮ็ดดีอีหลี เฮ็ดดีมื้อเช้านี่ก็เห็นใน YouTube เลยมื้อเช้านี่
บ่อ๋อครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
เห็นของเจ้าใน YouTube ตลาดบ้านโคกกันบ่
มีคนโทรเข้า
เออเดี๋ยวสิไปศึกษานำ
เดี๋ยวผมย่างเข้าไปทางในก่อนเด้อ ไปหาผมโลดบางอย่างผมก็รู้บางอย่างผมก็บ่รู้นะ บางทีเจ้ารู้ข้อยก็ถามเจ้าคือกัน มีคนโทรเข้าครับเดี๋ยว ว่าจะวางสายอยู่แต่ว่า ถ้าถ่ายวิดีโอก็เลยวางสายบ่ได้ เห็นอยู่เห็นอยู่ ไปเก็บน้ำส้มกัน มาแล้ว พี่โทรหาผมบ่ อ๋อ ผมเข้าแต่ถ่ายวิดีโออยู่ผมเลยบ่ได้รับสาย
อันเซียน กลับแล้วเหรอ
ครับ300เนาะครับผม
ไปรับป้าบอมนะลูก
เอาลังไปเก็บก่อน
ตามมากินตำบักหุ่ง
อ่านพอเดี๋ยวมันเป็นใส่
ได้หยังมากินเนี่ยล่ะเนาะแม่
อ่านบักคัก
อ๋อครับผม
ก็จะมา
ครับ
ตลาดนี่
แม่มาประจำบ่ครับตลาดนี่
อยากได้หลายแหม
เขาก็มาสองเทื่อนี่แหละ
อ๋อ
มาเลยก็อันนี้ก็อยากได้
ครับ
มีแต่ของดีๆ
ผมก็ได้บักม่วง
อยู่เรื่อย
แม่อยู่บ้านใดครับ
อยู่ในเมือง
อยู่กาฬสินธุ์
โอ้อยู่ในเมืองบ่
อยู่ในเมืองเลย
แม่น
ครับผม
ตลาดนี่อันบ่ได้เสียเงินในย่ายได้เสียแต่ภาษีเขาสิเลิกว่าภาษีเดือนละ100ก็ปีละ100บ่ได้เสียเงิน
เพิ่นอันคนจัดเพิ่นบ่เก็บครับเพิ่น
บ่
อยากให้
ที่ผู้ใดหั่นนี่ ที่หลวง
เป็นที่ของหลวงเพิ่นอยากให้พ่อค้าแม่ค้ามีหม้องทำมาหากิน
นั่งได้นั่งเลย
บางตลาดเขาเจ้าก็เก็บค่าที่ บ่ครับผมมันมาขายของอยู่ในนี่ล่ะ แม่ท่าผู้ใด
จากโชเฟอร์
อ๋อท่าโชเฟอร์เนาะ
เจ้าของรถซื้อหลาย คนละคนอะไรซื้อครับ
ครับ
โอ้อันนี้มาขายของบ่จ้ะ
ผมมาขายน้ำส้มเกล็ดหิมะกับข้าวจี่
นั่น
แต่ผมมันเอาของเก็บไว้ก่อน
เอาเยอะขึ้น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่นั่งเลยครับ
นั่งเลยเด้อ
นั่งเลยผมย่างเข้าไปทางในก่อน
แม่วินแม่ซื้อของหลาย
ครับ ตลาดบ้านโคกใหญ่ ตอนนี้เวลาประมาณ 17:54 น.ครับ
เรือบ่ยายฉันอยู่นี่ยังถือกินเด้
อันไหน
ถือกินน้ำหอม
อ๋อ ยาดม
ยาดม
17:54 น.
ปลาดุก
โอ้ยว่าหันปลาสดนะปลาหลายๆบ่มาไทยให้เด้อเว้ย
<laughs> ผมก็จะว่างว่าหันนะครับ พี่เขาไปดูในช่องไอ้คมสันคนกาฬสินธุ์นะครับ ผมลง YouTube ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ร้านขายปลาหมดแล้วบ่ร้านขายปลา ขายดีแฮง
เลือกเลยจ้า
นี่ เออมันใช้เครื่องนี้นี่ เอาไหม
เวนหนึ่งเอาบุญกด
เออต้องไปใช้แบบนี้
นี่เป็นอีกโซนหนึ่งครับทางเขา
เล่นเฟซได้ด้วย แลกกัน
เหงื่อแตกเหงื่อแตนขายของ ร้านขายปลาด้านหลัง รถซาเล้งนี่เป็นรถขายข้าวจี่รถผมเอง